พี่ชอตคะจากสี่โพดำมารวมกับสามดอกจิกค่ะวันนี้
ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของปีนี้ของ Change Showbiz นะคะ ก็ได้จับเอาสี่โพดำมารวมตัวกับสามดอกจิก ซึ่งก็จะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นงานที่พิเศษมากๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นการรวมตัวของนักร้องซึ่งมีความครบเครื่องในเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็ด้วยฝีปากที่ไม่ปกติธรรมดา แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ปกติอะค่ะ
ใช่ใช่
มารวมตัวกันก็สนุกแน่ค่ะ
จริง ความพิเศษเป็นยังไงบ้างครับพี่ชอตแสงสีเสียงเซอร์ไพรส์ต่าง
คือคือถ้าพูดถึงฉากเวทีแสงสีเสียงความเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ นานานั้นก็ ในความเป็นพี่ชอตกับ Change Showbiz ก็น่าจะเป็นเรื่องการันตีได้นะคะ ว่าที่ผ่านมานั้นเราก็เราก็จัดเต็มกันมาตลอดทุกคอนเสิร์ตอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้ความพิเศษที่มีมากขึ้น ก็อย่างที่บอกว่าคงเป็นเรื่องของการรวมตัวกันของแบบนักร้องคุณภาพเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีความจะเรียกว่าอะไรคะทั้งรักกันแล้วก็ทั้งเกลียดกันทั้งต่อสู้ฟาดฟัน แล้วก็ทั้งสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ เราบอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแห่งชาติเลยทีเดียวในการที่เราจะได้เห็นว่าเราควรจะสามัคคีกันเนาะวันนี้นะ
ครับ
ใช่ครับ
คะควรจะรักกันให้มากๆ
ก็คือบนเวทีไม่มีการกัดจิกกันแน่เลย เพราะถ้าเกิดสามัคคี
นี่ ไม่กล้าจะถามเมื่อกี้ตอนเวทีตอนแถ
ก็พี่ชอตบอก
เมื่อกี้ก็คงจะเห็น
ลงข่าว
สามัคคีไงสามัคคีไง
อยู่แล้วเนาะคงเห็นอยู่แล้วค่ะ
มี
แสดงว่าเพลงก็ไม่ต้องเลือกเยอะก็ร้องคนละเพลงเปิดแล้วก็
เพราะไม่ค่อยได้ร้องอะค่ะ
อ่ะไม่ค่อยได้ลอง
พูดพูดแล้วนะ พี่สอนพูดแล้วนะ
จริงๆพี่ชอตกังวลใครมากที่สุดเจ็ดคนนี้
คือไม่กังวลในแต่ละคนแต่กังวลตอนมันมารวมตัวกันนี่แหละค่ะ
เหมือนจับปูใส่กระด้งไหมคะ
เป็นเรื่องหนักหนาอยู่ค่ะ ก็จริงๆแล้วด้วยความที่เขาแต่ละคนนะคะก็ล้วนแล้วจะเป็นแบบ สุดยอดของยุคนี้ทั้งนั้นนั่นคิวก็จะแน่นมากด้วยความเป็นตัวท็อปเนี่ยค่ะทำให้เราหาคิวยากมาก
โคตรทอง
เมื่อกี้ตอนจะร้องเพลงเมื่อกี้ที่เห็น ที่ดูสิขนาดแบบฟาดฟันกันขนาดนั้นน่ะเมื่อกี้ตอนเดินออกมายังถามเลยว่าคุณซ้อมกันยัง แต่ก็เต็มที่ค่ะเต็มที่แน่นอน
ถามถามทีละฝั่งค่ะสีโพธิ์ดำค่ะ
ได้ค่ะ ทีละคนนะทีละคน
ครับ
ทีละฝั่งดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะทีละฝั่งเชิญฝั่ง
ก็ดีใจมากครับ ก็เป็นเกียรติมากๆกับพวกเราสี่โพธิ์ดำครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณพี่ชอตคุณเชนที่เคยจัดคอนเสิร์ตพวกเราสี่โพธิ์ดำแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมา แล้วก็ครั้งนี้เพิ่มสามดอกจิกเข้ามาด้วยก็รู้สึกแบบเออดีใจครับ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ด้วยนะครับ
จริงๆฝั่งเรามีกังวลกับอ๋อดูการปั้มปั้มปากอ่ะดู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 
เขาเบะมาก่อนนะเมื่อกี้เนี้ย
จริงๆเราเป็นรุ่นพี่เรากังวลรุ่นน้องตรงไหนบ้างหรือกังวลคนไหน
กังวลเรื่องทีมเวิร์คครับ คือเพราะว่าพวกเราสี่โพธิ์ดำเนี่ยมีคอนเสิร์ตมาแล้วเยอะมากๆใช่ไหมครับ
ไม่น่าจะพูดเนาะมากมากเลยเพราะมึงสามัคคีมาก ปากเป็นไรอะครับโบท็อกเป็นพิษเหรอ
อะไรนะ
ปากของนู้นเป็นไร
ไม่เป็นไร
คือเรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยพี่ออฟนะฮะพี่เบนพี่ซันนี่เนี่ยคือเขาเดี่ยวเขาแบบเก่งอยู่แล้วมาตรฐานคุณภาพเขาอยู่แล้วแต่ว่าพอมารวมกันสามคนเนี่ยมันต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์ก
ใช่
นะครับเหมือนพวกเราเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันดี
เฮ้ยเรามั่นใจหน่อย
ดี
ไม่เราอาจจะแบบห่างหายจากคอนเสิร์ตไปนาน แต่ว่าพอมีโอกาสได้ทำแล้วพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
ใช่พี่ๆก็คือเรียกได้ว่าจริงๆพี่ๆอ่ะเป็นเหมือนเป็นไอดอลแล้วก็เป็นคนที่เราอ่ะติดตามมาตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ
ปูชนียะ
ไม่แก้มแก้มอยากย้ายทีมก็บอก
เออ
พี่นี่รู้ใจ
อย่าไปนะ
ไม่
ถ้าไปฝั่งนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
เราอยู่ด้วยกันจริงๆมันมันมันเป็นแค่ชื่อนะสี่โพดำปะทะสามดอกจิกแต่พวกเราอ่ะพอบนคอนเสิร์ตอ่ะความสนุกทุกคนได้รับอิ่มๆจากเจ็ดคนแน่นอน
ตั้มเอ่ยเลย
เขาพูดอย่างนั้นพี่แก้มพูดอย่างนั้น ให้ฝั่งนี้เขาเตรียมตัว
โอ้ยให้เขาพยุงร่างให้ถึงคอนเสิร์ตดีกว่าเพราะว่า ด้วยด้วยอายุอานาม ด้วยอายุอานามด้วยอะไรเขาอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เขาดูแล
งานเขางานเยอะ
ด่าแรงมากเลยแต่กบวดูดเสียงไป พี่ต้องเดินไปคุยใกล้
ฝั่งนี้บ้าง
อยากให้ดูแลสุขภาพกันมาก
ไป
ไปไป
ก็ฝากให้พี่ๆเขาดูแลสุขภาพนะครับเตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตเพราะว่าในเรื่องของการขึ้นคอนเสิร์ตมันต้องมี part ทั้งร้อง part ทั้งเต้นในเรื่อง
แนะนำไหม
ใช่ในเรื่องของเส้นเสียงอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูแลไม่ใช่
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่ห่วงตั้มนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวลดความอ้วนเยอะ
ทำไม
เดี๋ยวหน้ามืดเป็นคอนเสิร์ต
โอ้ยไม่มีครับนี่ไม่ได้ลดเลยนะครับเนี่ย
นี่พูดจริงไหม
นี่พักผ่อนนี่เพียงพอแล้วดื่มน้ำผลไม้เยอะ
น้ำผล
ไม้หน้ามืดแล้ว
ครับ
นี่ยังไงฝั่งเรา
ก็ฝั่งเราก็คือเต็มที่ค่ะรับรองว่าเราทำโชว์แบบสุด คือปกติแล้วเวลาเราไปแบบงานอะไรก็แล้วแต่เราก็ทำโชว์สุดกันอยู่แล้วแต่เนี่ยพอมันเป็นคอนเสิร์ตแล้วมันคือสามดอกจิกแล้วมันคือการเดบิวต์ของเรา คือเชื่อได้เลยว่าเราคือแบบทีมเวิร์กเราคือ
ไม่
ศิลปิน
นะ
มึงเชื่อตัวเองก่อนหรือยังเชื่อตัวเองก่อนนะ
ไม่ขอขออนุญาตพูดแทรกนิดนึง
เอาเลยมาเลย
คือด้วยความที่เราสามคนอ่ะโอเคเราเป็นศิลปินเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวกันมาแล้วพอมารวมตัวกันปุ๊บแบบความสดใหม่มันมีอยู่แล้วเว้ยอะไรที่มันแบบว่าเคยรวมตัวกันแล้วแล้วก็เป็นแบบมุกสคริปต์ที่มันเขียนกันมาแบบว่าโอ้ย
ก็อยู่ไหนก็ไม่ได้สักที่สามแยกก็อยู่ไม่ได้เบรกเอาไปก็อยู่ไม่ได้อยู่ไหนก็ไม่ได้ก็จะมาเดบิวต์ใหม่อีกแล้วอยู่ไหนไม่ได้สักอัน
มันก็เดบิวต์ใหม่ไปเรื่อยๆสิวะ
แล้วเดบิวต์ใหม่เป็นการเดบิวต์ที่เริ่มต้นอายุช้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์อ่ะ
ก็เถียงไม่ได้ เถียงไม่ได้ บางอย่างก็จะเถียงแต่บางอย่างก็เถียงไม่ได้
พี่เบนเชิญหน่อยไหมคะอาวุโสสุดอาวุโสสุดบนเวทีนี้
เบนเหรอฮะเบนเบนสบายมากเลย จริงๆแล้วล่าสุดตอนแรกเราก็เก่งๆนิดนึงแต่ว่างานที่เราไปโปรโมทกับน้องตั้มมาเออเราก็รู้แล้วว่าไม่ง่าย
ไม่ก็ดันส่ง
ก่อนจะมา
ตัวอ่อน
ก่อนจะอะไรจำเนื้อให้แม่นก่อน
ส่งตัวอ่อน
เราก็คิดว่าส่งตัวแทนไปไปไปช่วยโปรโมท
ปล่อยไว้จัดเต็มในคอนเสิร์ตครับเอาไงดีวะเนี้ย
อายเขาอ่ะ
อันนี้ดีสุดแล้ว เจอกันในคอนเสิร์ตฮะ
ได้
ฝากไหมคะ
ฝากโชว์หน่อยครับฝากโชว์หน่อยครับ
วันเวลาสถานที่
ฝากโชว์หน่อยครับ
วันเวลาสถานที่มูลนิธิพูดอะไรเป็นพูดอะไรอย่างเงี้ย
มูลนิธิเลยเหรอ ยาไป
เดี๋ยวมูลมูลนิธิเดี๋ยวให้ออฟพูด
ก็ ในในฐานะคนทำครับต้องบอกว่า แค่เห็นพวกเขาเจ็ดคนรวมตัวกัน พวกเราก็ก็มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแล้วครับ ก็หวังว่าโชว์ครั้งนี้นะครับสี่โพดำปะทะสามดอกจิกก็ก็คงจะสร้างรอยยิ้มนะครับ สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็บทเพลงเพราะๆก็คงร้องเต็มที่แหละ เพราะว่าก็คงเป็นโอกาสท้ายๆของน้องๆที่จะได้แบบ
มาอยู่ด้วยกันอ่า
เพราะว่าถ้าเดบิวต์แล้วไม่เกิด
ก็ดับก็มีอยู่สองอย่าง
ทำไงอ่ะใช่ไหมครับ ก็ก็มาร่วมให้กำลังใจนะครับเดบิวต์สามดอกจิกนะครับสี่โพดำด้วยนะครับหนึ่งถึงสอง
หนึ่งกับสองเมษา
เมษายนนี้นะครับพารากอนฮอลล์ครับผมซื้อบัตรได้เลยเดี๋ยวนี้ครับผม
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตครั้งนี้เรามอบให้กับมูลนิธิ
สายธารสุขใจนะ
สายธารสุขใจเพื่อช่วย
ช่วยเหลือเอ่อ
คนชราครับ
ผู้ชราผู้ชราที่ยากไร้แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงครับ
ผู้ชรา
นี่ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคน
ครับคุณไปตาลอย
ตาลอย
ตาลอยมากคุณไป
แล้วส่งที่สมัครมามันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
พื้นที่อะไรคะ
อะไรคะเราส่งไปตา
ก็เป็นคนสอนฉันเองว่าจำจำขอบคุณค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.